สวัสดีจ้ากินขนมจีนวันนี้พี่น้อง กินขนมจีน มีอีหยังวะติค่ะมีบักสะตอ บักสะตอข่อยแกะข่อยแกะซองฟักเนี่ยบักสะตอจ้ะบักสะตอ บักสะตอเข่า หน่วยยังอยู่ทั้งหัวหน่วยหนึ่งขาดอยู่ทั้งหัว กินสตอหลายเลยสตอ <laughs> กินสตอหลายผัวแอนเดียด แอนเดียดซื้อมาให้เมียแล้วเฮ็ดผัวข่อยเฮ็ดงานอยู่ อันแถวสนามบินแถวสนามบินแล้วเลิกงานแล้วก็ซื้อบักสตอซื้อบักเขีย ซื้อเป็นอาหารไทยมาให้เมียแล้วสิรู้จักตอนนี้ค่ะแต่กี้เราบ่ใครรู้เรื่องว่าไอ้หยังบักสตอมันกับผักขาบักเขีย บักอันทั่วภูอิหยังซี้ค่ะข่อยสิบอกผัวข่อยไปมื้อนี้แล้วก็ซื้อมาให้ข่อย บริษัทพ่อน้องหนูนาบริษัทผัวข่อยแล้วอยู่แถวอรันดา เลิกงานแล้วแล้วก็ เออเข้าร้านไทยซื้อเอาหยังบ่ที่ที่รักซื้อผักซื้อหยังมาให้แต่กี้ซื้อบ่เป็นดอกงงไก่ตาแตกกว่านี้นางเก่งแล้ว ข่อยสิกินขนมเส้นมีแล้วก็มีผักถั่วพูค่ะผักถั่วพูแล้วก็อีหยังวะติ อันหัวหัวปลีแหมค่ะหัวปลีแล้วก็ดอกกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบลวกแล้วก็ หัวหอมขาว หัวหอมขาวนี่ผัวพากินอันเดียกินขนมเส้นใส่หอมขาวก็เลยกินนำผัว <laughs> อัน ข่อยสิกินแบบ แซ่บๆเนาะแซ่บๆแฟนคลับเฮามองตากันก็เจอขี้ตากันเข้าใจกันง่ายๆไม่ต้องอะไร ข่อยสิใส่จานใหม่ ใส่จานนี่เนาะค่ะ จานไผจานมันจานอีฉันต่างหาก จานผัวจานหนึ่งจานเมียจานหนึ่งขนมเส้น เนาะพี่น้องขนมจีน อ่ะ ข่อยสิใส่ หอมขาว หอมขาว หัวปลี บักสตอมึงจะใส่บักสตอให้ลงมาบักสตอสองหน่วย ใส่มันหมด หัวปลี ดอกกระเจี๊ยบลวกใส่เข้าไป หัวปลีค่ะ ใส่หัวปลีไปแล้วแล้วก็ อันนี้ยุ่งค่ะค่อยค่อย ค่อยมักหัวปลีพี่น้องเมื่อมันบ่มีอันผักอีตูจ้ะ ผักอีตูมีนี่โอ้ย ค่อยสิราดน้ำยา ผักอีตูขาดผักอีตูกับต้นหอมต้นหอมไทยเขาอะผักอีตูมี กับผักสะระแหน่ มื้อนี้บ่เป็นไรยายนีไม่จัดเต็มคัก เนาะค่ะเนาะแค่นี้ก็เต็มแล้วเพราะว่ามันมีอันบักสะตอกับไอ เนี่ย หัวปลีนี่ ใช้มือจกเลยกินไผกินมันมักไผมักมันกินให้แฟนคลับแฟนคลับข่อยกินผัก สำหรับผู้ใดกินผักว่าเป็นกินเอาลองเอาสไลเดอร์ลงไปได้เนี่ย สะระแหน่ เอาเป็นใบก้านมันกิน
Mama.
ลองดู
Soto. Ya soto.
หืม
Soto.
สตอ
Hmm.
อืม เอาลูก อยากกวนแม่ อืมเอาตัว มากินข้าวอย่าเพิ่งกวนหนูอิ่มแล้ว หนูโตแล้วหนูต้องฟังหมามารู้เรื่อง หัวปีค่ะ ดอกกระเจี๊ยบมันบ่ได้เข้ากันดอกแต่ว่าข่อยเป็นคนกินผักพี่น้อง อ๋อ ขาดผักคาผักอีตูผักสะระแหน่ ไม่เอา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 เอาวางลง หัวปลี หืม ขาดหัวปีพี่น้องโอ๊ย ขาดผักอีตู
ขับรถตุ๊ก
ผักอีตู ใบแมงลัก
อืม
กับสะระแหน่
K K.
ระวังระวัง
Mm.
กระชายหลายๆเว้ย ก็กลับบ้านไปสิไปเฮ็ดกินอยู่บ้านข่อย คักๆ ดอกกระเจี๊ยบบ่เข้ากันดอกค่ะคนละเรื่อง แต่ข่อยเพิ่นกินผัก ข่อยเพิ่นกินผักซื่อๆขอโทษด้วยค่ะ ข่อยเป็นคนกินผักซื่อๆมันมีหอมขาว มันเลยขึ้นดังเฮานะพี่น้องเนาะ ลองใส่เบิ่งได้จ้ะหอมขาวใส่ไปน้ำ ลองใส่เบิ่ง มื้อนี้อีพ่อดาวบันดอนลงข่อยหมดมือ <laughs> มึงจะต่อ ลองเพลงอีพ่อใหญ่ดาวบันดอนเมิดมือมื้อนี้พี่น้อง อืม พระอีตูมันนี่โคตรมันเลย กับสะระแหน่ หัวปี อืม
Luput.
อืม มันเป็นใยไหม ผักอันเนี้ย ถั่วพู กินไม่ไม่หึน กินไปเลย กินไปกินมา กินกับ ส้มตำกับขนมจีนมันก็กินเป็นดอกพี่น้องลองกินเบิ่ง อิ่มได้โดดพร้อมกินผัก อืม เมื่อก่อนเมื่อก่อนกินแพ็คหนึ่งหมด เมื่อนี้เครื่องแพ็ค อืม อืม กินดูบาดซาดซัวก่อนเลยพี่น้อง
Mamma,
หืม
men jag ska ta. Mm.
อืม
Mamma, vad är det?
ถั่วค่ะ
Mamma, jag tycker om då.
มาที่กอมถั่วค่ะลูก อืม กระเจี๊ยบ
Mama vad
ดอกกระเจี๊ยบค่ะ
Va?
ดอกกระเจี๊ยบ
Va? Kakaya.
จ้ะ
Mm.
มาดูสิมาม่าเห็นไม่เห็นหนู
Va?
อืมยืนตรงนี้กับมาม่าก็ได้แล้วป้าน่าจะได้เห็นหนูไง
Hej jag. Hej Nina.
อืมอยากแซมนั่นเนี่ยใครจะไปเป็นนางแบบน้อยคะ
Nina.
หนูนา <laughs> กินหมดเลยเหลืออยู่คำเดียว
Mm. Mm.
อืมสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยขอโทษค่ะขอพูดขอโทษค่ะก่อน
Kaka.
ขอโทษค่ะหนูนะ
Kaka.
อืมเป็นเลยอย่างนี้นิสัยไม่ดีโอ้เช็คตาเลยโอเค
Kaka.
อืมโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
รักและเคารพทุกๆคนค่ะ
Mm.
อืม